ซ้ายหืนให้มาทางนี้ซ้ายโหดให้ไปที่อื่นซ้ายหืนให้มาที่พี่ซ้ายโหดให้ไปที่อื่นซ้ายหืนให้มาทางนี้ซ้ายโหดให้ไปที่อื่นซ้ายหืนให้มาที่พี่
นี่ตีสองยังเต็มอยู่นะผม เล่นก่อนนอน
ความรักมันทำให้ฉันเปลี่ยนไป
ตีสองแต่ยังเต็มอยู่อ่ะ
ไม่เหลือแม้แต่ความจริงใจ
บาร์
ทำให้ใจเราพี
สนว่าเธอบอกว่าแค่ไหน
อ้าวแล้วใครไปฟัง
ใจไม่มีความจริงใจ
ใครมีบาร์บอกบาร์ไหม
มันร้อนมันร้อน
บาร์มีแต่ตอนนี้ใช้หน้าไม้อยู่
ยิงแล้วติดใจบาเลตแล้วมาได้มั้ง
โอเคเดี๋ยวตาหน้าจะส่งให้
เอามาดิ
ไปค่ะ ไปดูบีให้นะ เสียงบีวิ่งแค่ตัว
กลางมีไหม
ไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกัน
โนช็อคหรือเปล่าอ่ะ
ป่าเขาชื่อห้องเอโน ปาระเบิดนี่กัน
ผิดหวังไปเป็นความหื่นเข้าใส่ประกาศสัปดาห์แค่หูดังให้พวกแม่งหื่นกันต่อไป
ไอ้ปาระเบิดแคบวิแคบแคบแคบปาระเบิดแคบวิ
อุ้ย
ปา
ปาแล้วปาแล้วปาแล้วไอ้สัตว์
มันนี่มันนี่
แมนแมนแมน
ใครจะเอาบาร์นะ
มามามานี่มา
ไหนวะ
เจม
อ้าว
ไปนะอะไรก็ได้มาทุกคนเถอะ
เก็บบาร์ไปเลย ไม่อยากเล่นบาร์
เล่นบาร์ไม่เป็น
กลุ่มกลางแล้วกัน
อ่ะใครจะเอาบาร์ จะบาร์เหรอ เดี๋ยวไปสุ่ม
ไม่มีหรอกยิงยาวอ่ะ ยาวมีไหม ไอ้ยาวมา
อ้าวหมอคุยฝั่งโน้นเหรอ
อ่ามันเต็มอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวไปดูบีก่อน
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวสิบหกสิบหกสิบหกกลางสิบหก
อะไรขึ้น
กลางสอง แมนกลางสองนะ
หากว่าฉันล่องลอยแบบมีวิชาจะพาเธอไปแสนไกลจนสุดสายตาแต่ติดตรงที่กูฝันไปกับ
ยาวมีวะยิงยาวไหม
ให้กลางเจ็บแล้ว
ใส่ทิมยามาพร้อมเดินนั่งเขียนเพลงเพื่อส่งไปด้วยความหมายเดิม เพื่อว่าเธอได้ฟังต้องปิดบังความลับของเราไว้อย่าให้รู้ละกันเธอบอกว่าผมเจ้าชู้ก็เพราะเธอดูไม่ออกผมจริงใจใครก็รู้แต่เธอก็ดูไม่ออกฮะเธอบอกให้เล่นโซเชียลแคมใจก็อยากแต่ไม่ก็ได้ก็แลกยิ้มแทนบอกไปหลายเพลง
โอ้ย อะไรต้อง
ให้
พี่อุ้ม
ชื่อมันไม่ขึ้น
หมด
พี่อุ้มพี่อุ้ม
แลกเบอร์ก็พอไหวแต่กูไม่รับหรอกเบอร์แปลกแต่ขอเจอหน้าเธอก่อนอย่าบอกคนอื่นว่าแฟนกันรับรองฉันไม่หลอกฟันแน่น
ของของของเขาแน่น มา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 ไอ้บุญละ
ยังไง
เออโอเค ได้อยู่
ไอ้แฟนผมจะร้องไห้ไหมนะ
ว่าว่า
เปิดเปิด
เอาไปเอาไป ถ้าน้องจะเล่นเป็นไหมเนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ยบีหลุดบีหลุด
หืม
เยอะป่ะบีเยอะป่ะ
บีตัวเดียว หลุดมาตัวหนึ่ง
ไหนอ่ะ
ซ้ายบีซ้าย
เอ้าเจ
ไอ้ขวาสิ ผิด
แคป
แคบเหรอ
เอาเรื่องเปลี่ยนปืนอีกแล้ว
คุณคิดยังไงกลัวคุณจะไม่เข้าใจเมื่อเราจับมือและเดินสบตากลัวคุณจะคิดมากไปเว้นที่ที่มีแต่เรายังปิดบังเงินเรื่องราวความลับเอาไว้ทิ้งไว้เพียงรัก
โอ้ย
ยาวมา
สวย กว้างตัวหนึ่ง ร้อยยี่สิบนะ
โอ้ยโดนด้วยเลย
ยาวหมดยังอ่ะ
ยังยัง
ตรงรถตัวหนึ่งอะตรงรถ
นี่มันก็บานนี่หว่า
เอ้ยบีบีบีกี่ตัว
ไอ้เหี้ยโดนจนได้
เสียงบีวิ่งอะเสียงบีวิ่ง
บันไดยาว บีอ่ะล่อเลย
ข้างๆอะ
รอหัวเลยเหรอ
บีตัวหนึ่ง
ไหนวะอยู่ไหนอะ กว้างเหรอ อ่า ปุ่มเลยสัตว์
กว้างกว้างกว้าง
ไปไหนตัวนึงเนาะ
เชื่อมมาตัวหนึ่งเชื่อมเชื่อม
เชื่อม
โถเอ้ยแม่งสกอร์ตกเลยโถเอ้ย เกตเท่แม่ง
นะ
โถเอ้ยไข่แตกเลยโถพี่อุ้มแม่ง
เอ้าไอ้สัตว์เอ้ย
อืม
หน้าไม้กูหมดเรื่องของเรื่อง
อืม โอ้ย เหลือเจ็ดห้า
เพื่อนกูมา
อ๋อฮะ
เป็นอย่างงี้คงเช้าตาย
เยีย เยียอ๋อไม่ต้องมาแย่งกูดูจัดก็นี่มันบาละกูพวกคุณก็รู้แม่งหอมสัตว์กูซื้อพร้อมกับเบียร์แต่มากับเพื่อนไม่เหมือนกับเมียมองแฟนชาวบ้านกูถึงกับเพียเห็นโต๊ะข้างๆก็น่าจะนัวเนีย
หอมหอมยิ่งกว่าบาละกูเธอหอมหอมหอมจะยิ่งกว่าบาละกูหอม
เรา
หอมยิ่งกว่าบาละกูเธอหอมหอมหอมฉันเลยอยากลองพิสูจน์หอม
เฮ้ยหลังเข้า
หอมยิ่งกว่าบาละกูเธอหอมหอมหอมจะยิ่งกว่าบาละกูหอม
เกิดแล้วเกิดเกิดเกิด เอาแล้วเอาแล้ว
หอมยิ่งกว่า
ขึ้น
เกิดแล้วซ้ายมือ
บาละกูเธอหอมหอม
โผล่แล้ว
โย่
หอมไม่ว่า
โย่
โอเค
ใคร
กูไม่ค่อยดูดกัญชาแต่มีบ้างนานๆทีก็แค่บาลกูกับเหล้ายากับสาวเซ็กซี่ที่พอมีจะเที่ยวผับก็อึดอัดเพราะ
ไป เฮ้ย
อ่ะเยอะมา
กูชอบร้านชิลฟังโฟกซองก่อนนอนหลับกับพร้อมสาวที่กูหิ้ว
อะ กลางต่อ
พูดถึงเรื่องกลิ่นของควันนี่ผมถนัดเหลือเกินแต่ถ้าเป็นกลิ่นของเธอผมลืมเรื่องควันไปเลยก็เธอนั้นหอมหอมหอมดาปูก็เคลิ้มเหมือนเคยและอยากจะสูดทั้งตัวไม่ทิ้งหัวใจให้เลย
หอม หอมยิ่งกว่าบาละกูก็เธอหอมหอมหอมจะยิ่งกว่าบาละกูหอม หอมยิ่งกว่าบาละกูก็เธอหอมหอมหอมฉันเลยอยากลอง
ใจเย็นใจเย็น
ยาวไม่มี
พิสูจน์หอม หอมยิ่งกว่าบาละกูก็เธอหอมหอมหอมจะยิ่งกว่าบาละกูหอม
กลัวช็อกก็ดิกลัว
หอมยิ่งกว่าบาละกูก็เธอหอมหอมหอมไม่ว่าใครก็
ไม่ตายนี่หว่า
เฮ้ย
ดู
เอา
ยาวหลุด
ที่โดนด้วย
ยาวสามยาวสาม
เย็ดเท่
นบกี้ไปเห็นอย่างกับบาลากูมานี่
แม่ขอแลกมาเดี๋ยวนะเอาหน้าไม้มา
ยากไปเลยนะความรักแปลกๆไหน
ไปนะพี่
ขอหน้าไม้
โอเคโอเค
หลังเงาลูก
โอ้ยตัดเย็ดแม่เอ้ยมึงจะรังแกกูอีกนะ มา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 เฮ้ยพี่เอ็มเนี่ยวะ
โอ้ยโดนตัวหนึ่งเขี่ยไม่ตาย
มันจะโดนอีกเหรอ
ก็เพราะชีวิตมันคือการเดินทางชีวิตกูมีแต่การเดินทางเติบโตเป็นหนึ่งคนบางก็มีหลงทางบางครั้งกูสับสนในวันที่ไม่สวยงามเพราะ
หมด
เฮ้ยโอ้ย
ชีวิตมันคือการเดินทาง
หมดแม็กแล้ว
ชีวิตกูมีแต่การเดินทางเติบโตเป็นหนึ่งคนบางก็มีหลงทาง
เอาไอ้สัตว์
เคยคิดว่ายังมีคนข้าง
อ๋อ
ยาวหนึ่ง
แค่ฟังแล้วก็คิดตามนึกถึงสนุกพิงเมื่อไหร่เหมือนกูโดนวิจารณ์อยู่ตามเคยงงอยู่ตามเคยเพลงกูเศร้าอยู่ตามเคยแต่ทำไมเปิดดู
นั่นนะชัดมีหนึ่งตัวชัด
YouTube เมื่อไหร่ก็เจอ dislike อยู่ตามเคย
เหี้ย อ่ะฮะ
ไอสัตว์มึงไม่ต้องรู้หรอกประวัติกูมากน้อยมึงไม่ต้องสนผู้คนก็ดูออกอยู่เชียงรายกูมีเงินเพียงแค่ร้อยนั่งทำเพลงจนบ้าคลั่งตังค์เหลือน้อยไม่ต้องใส่สูตรแอปหน้าให้กู
เอาบีเหรอ ลองเชื่อมนะเว้ยเชื่อมมันมา
อ๋อโอเคครับ
ดูหรอกกูขายได้เนื้อเพลงแทนค่าที่กำลังกูพอมีเงินแค่พอ
น่ะเชื่อมมาแล้ว
ไหนตาไหนตาไหนตา
ดูพอ
เชื่อมเชื่อม
ไหน
มีมองที่แผ่นทียังมีเป็นแท้ไว้แซงหน้ากับพวกที่โล
เพราะชีวิตมันคือการเดินทางชีวิตกูมีแต่การเดินทางเติบโตเป็นหนึ่งคนบางก็มีหลงทางบางครั้งกูสับสน
เหลือตัวเดียวตัวนี้บาเลต เอ้ย
ยองยองยองเดี๋ยวอีบี
ช็อกช็อก
เพราะชีวิตมันคือการเดินทาง
พี่วางบีช็อกนะตัวเนี้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยล่อแม่ง
ชีวิตกูมีแต่การเดินทาง
เขาขอกู้สิตัวเอง
ไม่ทันแล้ว
จะโดนกัดคอแม่ง
อะไร
อย่าไปร้องแม่ง
โอ้
เฮ้ย
เลยปล่อยแม่งเถอะ
ทำกัน
ตัวเอ็มตัวเอ็ม
เออ โอ้ นึกว่าคุย
แคนนี้แม่งไอ้พวกแคนอะไรอะลืมละเวียงหวานอะไรน่ะแม่ง
อ่าโอเคโอเคยังไงก็เรียกนะ
โดนแล้วกู
ก็ตอบ
ไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้นะ ต้องขอทีมบิว
แคนพวกเวียงหวานที่อะไรน่ะ
ผมยิงตามช่องอะช่องละเซนช่องละเซนอะ
ยาวออกแล้ว
เพราะชีวิตมันคือการเดินทาง ชีวิตกูมีแต่การเดินทางเติบโตเป็นหนึ่งคนบางก็มีหลงทางบางครั้งก็เคยคิดว่า
ฮ่าฮ่าฮ่าที่รักจ๋า
เพราะชีวิตมันคือการเดิน
โอ้ย กลางกลางกลางเข้าแล้วคนเหล็ก เข้ามากลางแล้ว
โอ้โห คลิปเล่นนี้แรง
ไปไหนแล้วล่ะ
ไอวีตัวนึง
<laughs>
กลางมัน
กลางกลางกลาง กลางนะกลางกลางมากลางเลยหากล่องโอ้โหเรียบร้อย หลังหลังพี่หลัง
ชอบเล่นบาเลต
ว่าไปนั่น
ถามพี่เอ็มนี่ชอบเล่นบาเลตมากเลยเมื่อก่อนเนี่ยขอยืมพี่เอ็มตลอดอ่ะ ผมมีวิธีการสุ่มไงไปเนี่ยการแข่งขันที่ กัมพูชามาไงสอนทักษะการเล่นบาเลตอะไรหมดเลยนะ
เอา เอ้ยบีมาแล้วนะ
เพื่อแบบ เพื่อเรายิงแบบตรงๆตัวยังไม่ตายอย่างเงี้ย
อยู่ไหนอ่ะ
บีแคปกว้าง
แนะนำแบบ เดี๋ยว
ยิงรู้จุดนะ
โหยิงกะ
ชัดนะสองตัวเลย
โอ้ย
บีโหแล้ว
รถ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  รถถือบาร์ เนินตอนนี้เข้ากำลังกองใหญ่บีอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่อยู่อ่ะ
ยอมทุกครั้งที่สวมยังมั่นใจเหมือนตอนที่เดินไปจีบเธอเป็นแรปเปอร์ที่ธรรมดาแต่ทำไมผมกล้าที่จะขอเบอร์ให้ตายเหอะแค่ย้อนดูมันตอบเฟซแล้วเข้าไปมองดูเจอเพลงผมมันอาจจะไม่ดังแต่เต็มใจที่
เฮ้โดนยิงเลย
เชื่อไม่ตาย
ไม่ว่ายังไงเมื่อไรก็ตามเมื่อยามที่เธอร้องไห้แต่ยังมีฉันคนเดิมเคียงข้างกายจะนานเท่าไรยังไงก็ตามเมื่อยามที่เธอเสียใจ
รอบหน้าดีนะเว้ยเอาดักไว้รอบหน้าพอแล้วบูพอแล้ว
ไม่ว่าเมื่อไรยังไงก็ตามเมื่อยามที่เธอร้องไห้ยังมีฉัน
อ้าวแต่กอสี่สี่แล้วเหรอพี่
เออ
ตอนแรกคิดว่านำโหงห่างไปแล้ว
โดนน้ำหนึ่งแล้วเนี่ย
ไปปะดักเข้าไป
ดัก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 
มา
อ่ะ
หน้าไม้เนี่ยมันไม่เหมือนหน้าไม้ฟ้าอ่ะ
ก็ยิงเหมือนเดิมพี่
คนละจังหวะกันเลยอ่ะ
ต่างกันใช่ไหม
เออ ยิงเพี้ยนไปเลย
หน้าไม้แดงหน้าไม้แดงอะคมสุดแล้ว
ไม่กูเล่นหน้าไม้ฟ้าที่ซื้ออยู่ไหน
วางทุกๆอย่างที่ทำเพลงเพื่อความรักก็เรามันเดินคนละทางและฉันยังพร้อมเดินต่อและไม่ได้อวดว่าฉันเก่งและฉันจะอยู่ดูแลเธอในแบบที่ตัวฉันเป็นยังมีคนข้าง
ใจร้ายยิงแฟนเขา
เสียใจไม่ว่ายังไงก็ตามในยามที่เธอร้องไห้แต่ยังมีฉันคนเดิมอยู่เคียงข้างกายจะนานเท่าไรยังไงก็ตามในยามที่เธอเสียใจมีคนข้าง
โอ้ยเหี้ย อะไรวะ
ปลอบเธอเสมอไปไม่ว่าเมื่อไรยังไงก็ตามในยามที่เธอร้องไห้ยังมีฉันคนเดิมอยู่เคียงข้างกายจะนานเท่าไรยังไงก็ตามจะไม่ทอดทิ้งเธอไปยังมีฉัน ให้รู้เอาไว้ ครั้งที่ผมแต่งเพลง
<coughs> มาแล้ว
ผมไม่เคยคิดแม้แต่จะตั้งโจทย์ก่อนว่าผมจะเขียนเพลงแบบอะไร
กลาง
กลางเหรอ
ไม่เคยคิดแม้แต่จะตั้งชื่อเพลงก่อนด้วยซ้ำ
กลาง
แต่ทุกเพลงที่เขียนมามันมาจากความ
สามแปดตะกอกู
ขนาดนั้น ก็เขียนมันออกมา ยิ่งรักเธอเท่าไรทำไมฉันยิ่งเดียวดายรักมากแค่ไหนต้องกลับช้ำยิ่งกว่าเดิมยิ่งรักเธอเท่าไรทำไมฉันจึงร้องไห้หรือว่ารักของฉันไม่เคยจะสวยงามเสมอไป
เอ้ย
ท้ายบีสองตัวนะ
เอ้ยเดี๋ยวมาเก็บระเบิดรอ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 เดี๋ยวก็มาเก็บเบิด
จากวันเวลาที่เธอเคยเดินจับมือฉัน
ให้เยสทีให้ของฟรีเลย
เอ้ยไม่โดนไอ้เหี้ย
ที่เราเคยนั่งมองหน้า
ไหนพี่อยู่ไหนอยู่ไหน
เนินเนินเนินอย่ามันดักรอเยอะมันดักรอเยอะนั่นระวัง มันมาเก็บเบิดไปไง
เดี๋ยวเดี๋ยวสุ่มยิงแล้วเนินใช่ปะ
เนินเนินเนินบานเนี่ย เดี๋ยวสองตัวแล้ว
เนินไหน
นั่น
กลางหรือเนินยาว
เนิน
กล่องใหญ่ฮะแถวกลางอ่ะ
ตายแล้ว
เอ้าเฮียโดนเฉยเลยยิงกลาง
กระตุกกระตุก
ของฉันต้องเป็นแบบนี้ไปอีกแสนนานแม้วันนี้จะมีเพียงความเงียบเหงา อยู่อย่างเดียวได้ยามที่ตัวฉันเศร้า เฝ้ารอเธอเดินกลับมาจนเช้า
โอ้ย
หมดอ่ะให้เองอ่ะโหงอแงอีกแล้วอ่ะ
กล่อง ยาว
เฮ้ยมาไหม เฮ้ยเจ๊อื่นเจ๊อื่น
ฉันยิ่งเดียวดาย รักมากแค่ไหนต้องกับช้ำยิ่งกว่าเดิมยิ่งรักเธอเท่าไรทำไมฉันถึงร้องไห้หรือว่ารัก
แม่นักรบเอาไปกินเลยยิงไม่ต้องละยิงตั้งนานไม่โดน วะอยู่ไหนวะ
เนินเนินเนิน ตายเปล่า
มันแดกเค้กเต็มหน้า
อิ่มไหมเนี่ย
ผมนั่งเขียนเพลงถึงเรื่องราวว่าช่วงชีวิตช่างเป็นนิทานที่เรื่องยาวเหมือนความหลังที่ผมไม่อาจลืมและคอยหวังว่าตัวเธอก็คงไม่อยากลืมแค่หนึ่งวันถึงแม้จะน้อยนี่คือความทรงจำที่ทำให้คอย
ยังไม่จับเอเคจับเอเคขนาดไหน
ในวันที่มีความสุขยังมี
ไม่
อ้าว
ยิงไม่ได้แล้ว
และเหงาคือสิ่งเดียวที่เจอในตอนนี้เมื่อฝันไม่ใช่ทุกสิ่งที่เพ้อ
อยู่เนิน
ขาดเธอยิ่งนานวัน
สองคน
กดดันเพราะตัวผมอยากเจอจะมี
อุ้ยโดนด้วย
โอกาสได้รักอีกครั้งหนึ่งเพื่อจับมือเธอเดินอีกครั้งหนึ่งและจดจำความรู้สึกดีๆลงในกระดาษให้ผมประกาศความรักที่ happy สักทีหนึ่ง
สุดท้ายดีตัวนึงอะ
ไอบีใช่ป่ะครับ
ครับเกิด
ใช่ใช่ใช่
แก้วอยู่ครับเกิดเลย
ไหนไหนไหนแล้ว ไหนอะ
ครับเกิดนะ
เครื่องมาตอนไหนไม่รู้บะหมี่
เออบีเหรอ ไหนแก้วครับเกิดเลย
เวลาแก้วกันเขามีฟันหัว เฮ้ย
ไอ้แก้ว
ยังไง ชิวๆเลย
แก้วแก้วมา ไหนฮะ
ไอ้แก้วโดน
เฮ้ยกลางนะ อย่าแพ้นะอย่าแพ้นะกลางกลาง
นัดนัดนัดไปยังโอ้นัด
อ่า
นัดเอาไม่หลับวะ
นัดไม่ง่วงนอนนี่
ยาวนะเต้ย ยาวพี่ย่องนี่นะย่องย่องเข้ากลางนี่
อ่อยตลอด
ย่องเข้ากลางนี่
นัดวืดเดี๋ยวนัดวืด
ไปเสียงวิ่งดีนะเสียงเท้า
เบียร์
ฟังไม่เพี้ยวหรอหาเอ้ย
อยากจะอยู่ข้างเธอเสมอ แค่ฉันกับเธอให้รู้ว่ารักเรายังจะเหมือนเดิม
บูเลยกลัวอะไรนัด เออ
นายนายไม่ได้ส่งไปเก้าสิบสองหรอกนะดอกแรกนายส่งไปเก้าสิบเก้าครั้งที่สองนายส่งไปเก้าสิบ ร้อยแปดสิบกว่า สับสับเอเคไปบาร์ละแปดแค่ เฮ้ยทะลุสองเว้ย
มึงยิงผู้เดียวกันสองตัวรวดเลยฮะ
เฮ้ยอยู่กว้างตัวนึงอ่ะ แคบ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 
ยาวหนึ่ง
พี่อุ้มอยู่ไหนวะอยากยิงพี่อุ้มสักทีเองวะ ไปกลางเข้าเหรอ เย็บแม่เอ้ยโดนบะหมี่ยิงไอ้สัตว์ บะหมี่แม่งมองกำแพง
เอ้ย ช่วยเพื่อนเสริมเออ
ยาวยาวเจ๊อุ้ม
รถรถรถ
หลังรถหลังรถหลังรถ ตัวตัวแหน ยิงออกว่ากระสุนนะเฮ้ย
ออกสิมัน
สุดด้านไอ้เหี้ยสุดด้านไอ้เหี้ยสุดด้านเอ้ย
พี่ขอไปบาร์ทีกัน จะเล่นก่อนเปล่า ไง
ไปเดบ้า
ไอ้ตาหน้าผมว่าผมจะยิงไปบาร์ที โอ้โหไปเลย ตัวแล้ว แอะ
เอาล่วง
เออขอโทษ
เฮ้ยเนินตัวนึงอ่ะ
อ๋อเหี้ย
แค่ฉันได้นอนกับเธอที่รักโอ้นอนกับเธออีกครั้งมันว่าละเมอแต่ฉันไม่ได้นอนสักนิด
เฮ้ยกลางมา
คุยกับเธอผ่านหมอนที่นอนกับเธออีกครั้ง
เจอกูหน่อยไก่ปลา
กูบอกว่ารักสุดตีนแต่กูบอกรักสุดใจมันคงไม่แปลกมันสบตาผมคงไม่ปล่อยให้หลุดไป
ผมมายิงบาร์เกมเป็นนะเลย ก็ไปเนี่ยเออไปดูแข่งขันที่กัมพูชามายามันมีสอนอยู่ถ้าเกิดเรายิงแบบนี้เนี่ยคนที่อยู่หลังกล่องอะ ระยะห่างจากกล่องอะเออไกลๆอะเราจะยิงทะลุถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆกล่องเลยอะเราต้องยิงเฉียงข้างๆกล่องยิงแค่แบบทะแยงอะแยงข้าง เออถึงจะโดน
นี่รอบตัดสินเลยเนี่ย
ตัดสินแล้วตัดสิน
กดดันกดดัน
เฮ้ยวิ่งเชื่อมเสียงเชื่อมวิ่งแล้วลงแล้วน่ะ เสียงจากไหนวะนั่นน่ะวิ่งข้างหน้าแกหลังหลังขวามือ
โอ้ยรู้
แม่ง ไอ้ว่าหูฟังกูไม่เพี้ยนนะ
ขอเพียงแค่เธอลองหยุดพักอย่าปฏิเสธถึงความรู้สึกที่มีจนทำผมเจ็บนักถ้าเกิดว่าเธอนั้นเมินกันสุดท้ายผมคงต้องเข็ดไปจนปฏิเสธจะพูดออกมาเพราะมันจะทำผมเจ็บใจเรื่องอื่นค่อยว่าถึงเวลาต้องดับไฟส่วนผมนะ
ที่ว่าวิ่งแค่สักพักนึงมันโยกไปไง
เอ็ม ซี ถึงเวลาต้องจับไม่อาจจะดูเหมือนว่าร้ายแต่นี่นะโดนจากใจรับประกันเรื่องคืนนี้ผมก็คงไม่ขัดใจ
วิ่งบีใช้บีมาปาแก๊สให้
ฟังกันเพลงเพลง I think you know เบอร์โทรไม่ต้องไปหาแต่ใครมาถามมาฉันให้โกหกบอกไปว่าเมื่อคืนนี้ไม่ได้อยู่กับฉันเพียงแค่มองและผ่านไปเท่านั้นถ้ายังคงถามยังตอบยังย้ำว่ามีแล้วกันตัวใครตัวมัน
แค่ฉันได้นอนกับเธอ
ขาดเลยใจร้อน
นอนกับเธออีกครั้งว่าละเมอ
เฮ้ย
ฉันไม่ได้นอนกับนี้เลยขอได้คุยกับเธอผ่านหมอนที่นอนกับเธออีกครั้งให้รู้ว่าเธอชอบฉันและเราว่านอนฝันดี
Yo, Banks in the building. No Kings in the building.
Uh-huh, my six flow, you know.
Okay,
Yeah.
I gotta get it, get it. เห็นใครๆเขาเดินก่อน
แม่งไล่บู๊ยาวเลยอะ
คอยหยอดเล่นมุกเสียวเสียวจะคิดว่าเธอต้อง
แมนกดไปยี่สิบเก้าตัวแหม
อยากลองถามสักคำถ้านอนด้วยกันจะผิดไหมไอโฟนผมก็ไม่มีแบล็คเบอร์รี่ผมก็ไม่ใช้ไม่ได้พูดเพ้อเจ้อเธอคนนี้ผมกดไลค์ส่งเธอนอนฝันดี